เป็นชะนีมีแค่กี่ไม่มีเงินไม่ได้แล้วนะ งานก็ต้องทำเงินก็ต้องหาหน้าก็ต้องสวย ร่างกายก็ออดๆแอดแอดวันนี้มี plan ไปนวดจ้ะเพราะว่ามันปวดหัวมา2วันแล้วคือกินยาก็ไม่หายแล้วฉันต้องไปเอาเส้นออกนิดนึง คือมันแข็งมากเลยนะช่วงบ่าแข็งไม่ไหว แต่ก่อนจะไปนวดตัวนะคะเดี๋ยวขอนวดหน้าเรียวด้วยเครื่องนวดหน้าเรียวอันลานก่อนนะจ๊ะแค่อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนานแค่ 5 นาทีก็ได้ แต่ถ้าใครเร่งๆรีบๆนิดนึงก็เช้าเย็นครั้งละ 5 นาทีก็พอทำทุกวันค่ะใช้ความสม่ำเสมอนะคะ เดี๋ยวมันเลิศเองเธอ มีคำถามอยากถามมากเลย อะไรที่ทำให้เพื่อนๆนะคะ เข้าวงการนวดเข้าแล้วออกไม่ได้ ถ้าอย่างตีเองเนี่ยตีต้องเล่าย้อนไปประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วประมาณอายุ 22-23 นะโอ้โหหลายสิบปีมาก ช่วงนั้นคือไปเต้นมาไปรับนาคจำได้เลย แล้วทีนี้เต้นผิดท่าเหมือนโยกหัวจนเส้นที่คออ่ะมันติด ตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยมันแค่ปวดคอธรรมดา แล้วเดี๋ยวมันก็คือหายเหมือนเป็นการปวดกล้ามเนื้อ แต่จริงๆแล้ว 7 วันจ้ะยังปวดหนึบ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 แล้วคือปวดมากร้องไห้ พี่ๆที่ทำงานนะคะเขาก็เลยเฮ้ยแกลองนวดดูสิ พี่ที่ทำงานคนนึงนะที่นวดเป็นแกะเป็นอ่ะก็ลองนวด โอ้เธอจ๋าจับครั้งแรก จับกดครั้งแรกคือแบบเขาคำหาเส้นอะจะงัดออกอะโคตรเจ็บเลยยอมรับว่าร้องแบบร้องเลยคือมันเจ็บมาก แต่พอนวดไปสักพักหนึ่งเฮ้ยมันดีขึ้นว่ะ มันไม่เจ็บแล้ว มันเจ็บน้อยลงอะเธอ แล้วหลังจากวันนั้นเฮ้ยมันหายแล้วมันค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเว้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอ๋อเราต้องนวด เพราะว่านวดแล้วมันจะเจ็บแต่ว่ามันหายเว้ยหลังจากนั้นมานะคะ ก็เลยเป็นคนที่ติดนวด บางครั้งต้องเข้าเดือนละครั้ง บางครั้งก็2เดือนครั้งหรือ3เดือนครั้ง อย่างรอบเนี้ยค่ะมันขึ้นหัวแบบปวดหัวแล้วนะกินยาคือไม่หายปวดทั้งวันมา2วันแล้วไม่ได้เป็นไมกงไมเกรนใดๆด้วย แต่มันเจ็บบ่าไปจนถึงเจ็บคอเจ็บที่ก้านคอนะจนขึ้นไปยันหัวแล้วก็เลยกูต้องไปนวดแล้ว และแน่นอนค่ะเจ็บมากเช่นกันเป็นการงัดออกทุกเส้นแล้วก็ไล่เส้นไล่ลมทุกอย่าง จนตอนนี้ค่ะวันถัดมานะ ระบมต้องกินยาแล้วก็นอน แล้วก็อาบน้ำอุ่นนะให้เลือดลมมันไหลเวียนมันจะได้ไม่เจ็บมากยิ่งขึ้น และที่สุดแล้วตัวเบาขึ้นค่ะ เมื่อร่างกายดีนะคะ เราก็กลับมาทำงานหาเงินต่อไปได้แล้วเนาะแล้วเพื่อนๆล่ะ ติดนวดครั้งแรกกันอย่างไร